สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะ คลิปนี้นะคะมารีวิวเนาะ เซียนต้านะคะคุณผู้ชม โตโยต้าเซียนต้าตัวนี้นะคะเป็นตัว G สีบรอนเงิน ใครที่ชอบเนาะรถเซียนต้านะคะ ต้องไม่พลาดเลย ตัวนี้เป็นตัว G นะคะคุณผู้ชม เซียนต้าตัวนี้เป็นตัว G นะ รถสวยแน่นอนนะคะ รถสวยสภาพดี ใครที่สนใจอย่าลืมแวะเข้ามาชมกันได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น เป็นปี สองพันสิบแปด เนาะ อ่ะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ นี่เลย รถสวยสภาพดีนะคะคุณผู้ชม ไม่วิ่งมาไม่เยอะด้วยสำหรับคันนี้นะ นี่เลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมา ชมข้างในเนาะ นี่นะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้นะคะไม่ วิ่งมาห้าหมื่นนะคะห้าหมื่นห้า พวงมาลัย นี่นะคะ ชัน เกียร์ หน้าจอเนาะตัวนี้เป็นรุ่นตัว G นะคะคุณผู้ชมเป็นตัว G นะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ เบาะเป็นเบาะผ้าสีบรอนเงินนะ อ่านี่เลย นี่นะคะ ภายในเนาะ แอร์มีแอร์หลังด้วยนะคะตัวนี้ ราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชม ราคาไม่แพงนะ อ่า ข้างหลังเนาะ อ่าคันนี้นะคะถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บจุของได้เยอะนะคะเป็นรถคันเล็กเนาะ รถครอบครัวเล็กๆนะคะใครที่สนใจรถแนวเซียนต้า รุ่นเซียนต้าก็อย่าพลาดนะคะหรือว่าเข้ามาชมรถกันได้นะคะคุณผู้ชมร้านเราเปิดทุกวัน เข้ามาชมรถกันได้นะ นี่ค่ะภายในเบาะนะคะ เลย ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะตัว G สีบรอนเงินไม่วิ่งมา ห้าหมื่นห้าพัน เองนะ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ สำหรับ Sienta นะคะตัว G ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะคะภายในไม่ช้ำเลย ใครสนใจ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ ที่เพจนะคะรถบ้านสหยานยนต์ได้เลย ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเนาะเครื่องพันห้านะคะคุณผู้ชม เป็นเครื่องพันห้านะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้นะคะระบุในสัญญาชัดเจน นี่เลย รถสวยนะคะ รถมีเสน่ห์มากตัวนี้ สีบรอนซ์เงินตัว G นะคะใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะคุณเมธีนะหรือว่าจะ inbox เข้ามาทางเพจนะคะรถบ้านสหยานยนต์ได้เลย หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะจะเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์เนาะฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมริชมอนด์นะคะ มาง่ายๆเลยสำหรับตัวนี้เป็น TOYOTA SIENTA นะคะตัว G สีบรอนซ์เงิน ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครที่สนใจ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่ามาดูรถกันได้นะคะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะขอจบการรีวิวไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ